ต้องปฏิบัติการโดยที่ทำเต็มศักยภาพของกองทัพไทย ไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยปัญหานี้เนี่ยมันจะยืดเยื้อต่อไปและอะไรมันก็จะไม่เป็นคุณกับประเทศเพราะถ้าเกิดเขารุกตรงจุด สาม สี่ ห้า หมู่บ้านเราได้จุดต่อไปเขาก็ลุกได้อีกรวมทั้งกรณีที่ชายแดนจังหวัดตราดที่มีการสร้างนะคะอาคารบ่อนคาสิโนค่อมชายแดนเรามาวิธีคิดที่บอกว่าจะใช้คนคนละครึ่งเป็นวิธีคิดที่ผิดวิธีคิดที่บอกว่าจะต้องมีการเจรจากันเป็นวิธีคิดที่ผิดถ้าเป็นประเทศอื่นเนี่ยเขาเอารถไถตักไปแล้วเขาเอาระบุยไปตุยบุยเรียบร้อยแล้วมันล้ำประเทศไทยเมื่อล้ำเรามั่นใจใช่ไหมล้ำในเมื่อแม่ทัพเรือบอกว่าล้ำแล้วใครจะไปพูดอย่างอื่นได้อย่างก็ล้ำเมื่อล้ำแล้วยังไงนั่งมองเหรอ หรืออะไรไปใช้คนละครึ่งไปใช้คนละครึ่งอะไรไปใช้กันคนละครึ่งครึ่งอาคารถ้าใช้คนละครึ่งอาคารท่านทำไมอยากจะไปนั่งจิบน้ำชายามเกษียณเหรอเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้มันจะต้องมีการไถทิ้งเพราะถ้าเกิดเราไม่ทำปฏิบัติการอย่างเด็ดขาดในแง่ของความมั่นคงแล้วตึกแบบนี้มันจะผุดขึ้นเนี่ยแปดร้อยกว่ากิโลขึ้นเป็นทุกกิโล ถ้าขึ้นมาเป็นแปดร้อยกว่าตึกคุณจะทำยังไงเพราะในเมื่อคุณเอาลูกมารวยเขา คุณบอกว่าคุณเจรจาคุณบอกคนละครึ่งวิธีคิดแบบทักษิณเนี่ยไม่ถูกต้องไอ้คนละครึ่งเนี่ยไม่ได้เพราะฉะนั้นเรื่องอธิปไตยคืออธิปไตยเพราะฉะนั้นดิฉันเนี่ยหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามาตรการทางด้านความมั่นคงเนี่ยมันต้องปฏิบัติการทันที ตราบใดที่ถ้าเกิดเราเนี่ยไม่ปฏิบัติการแบบเด็ดขาดทันทีเนี่ยนะเขาจะไม่ยอมเจรจากับเราเขาจะไม่ยอมในการสิโรราบกับเราและเมื่อไม่ยอมเจรจาไม่ยอมสิโรราบแล้วเขาจะใช้วิธีที่นะคะเราเนี่ยคาดอยู่แล้วนะคะคือวิธีแบบเนี้ยแล้วก็วิธีเอาพระเอา มวลชนเอาหญิงผู้หญิงเอาเด็กเขาไม่ละอายอยู่แล้ว เอาผู้หญิงเอาเด็กเอาคนชราเอาเด็กนำหน้าเขาไม่เคยละอายอยู่แล้วเพราะถ้าเกิดเขาละอายเนี่ยเขาจะต้องละอายตั้งแต่ทหารของเขาตายบนภูมะเขือว่าทหารของเขาตายเขายังไม่เก็บศพเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ละอายเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเขาพร้อมที่จะใช้มวลชนไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กเด็กแดงคนแก่คนเฒ่าคนชราเขาใช้เพื่อที่จะเป็นโล่อยู่แล้ว ดังนั้นประเทศไทยโดยรัฐบาลชุดใหม่เนี่ยจะต้องวางหลักให้แน่นไม่ใช่ปล่อยทหารอย่างเดียวในเรื่องของความมั่นคงแต่คุณเนี่ยจะต้องบังคับบัญชาเรื่องนโยบายทางด้านการต่างประเทศเพื่อที่จะแจ้งนานาอารยประเทศสหประชาชาติอะไรต่างๆให้เขาทราบอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันว่าการที่ประเทศเขมรใช้กำลังของเด็ก คนชราคนแก่คนพิการพระเพราะอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดหลักมนุษยชนมนุษยชนเป็นผิดหลักมนุษยชาติปกติเนี่ยนะ เราเนี่ยนะ ใช้มะพร้าวเนี่ยใช้ลิงขึ้นมะพร้าวอ่ะไอ้มนุษยสัตว์เนี่ยทั่วโลกเนี่ยด่าเราเนี่ยไม่รู้สามปีกี่ปีและมีการบอยคอตสินค้าเราด้วยนะวันนี้เนี่ยประเทศเขมรเนี่ยมันใช้เด็กใช้คนชราใช้คนแก่ใช้พระใช้ คนที่เดินแทบจะไม่ได้คนพิการด้วยเนี่ยมาว่ามาเป็นโล่อยู่ข้างหน้าและทหารอยู่ข้างหลังเนี่ย มันไม่ละอายแต่เราต้องแจ้งประชาชนชาวโลกและแจ้งบรรดาพวกองค์กร เอ็น จี โอ ทั้งหลายในโลกทราบว่าเขาเนี่ยมีการเนี่ยใช้เรื่องเกี่ยวกับละเมิดสิทธิมนุษยชนของเด็กละเมิดสิทธิมนุษยธรรมของคนชราคนแก่คนพิการเขาละเมิดมันเป็นสากลแต่กระทรวงการต่างประเทศเราไม่ว่าจะยุคไหนตอนนี้เราเงียบเกินไปไม่ต้องรอรัฐมนตรีคนใหม่จะมานั่งรออะไร รอรัฐมนตรีคนใหม่รอนะคะสมมุตินะรอรัฐมนตรีคนใหม่รอแถลงการต่อรัฐสภาสมมุติว่ารอไปอีกสามอาทิตย์วันนี้ถ้าเกิดเหตุจะทำยังไงรอรัฐมนตรีอ่ะ รอแถลงการต่อรัฐสภารอสัปดาห์หน้าอีกประมาณเจ็ดวันแปดวันวันนี้ถ้าเกิดเกิดเหตุมีการตีหัวกันทำยังไงรอรัฐมนตรีค่ะพอดีว่านายกยังไม่ได้มีการแถลงการต่อรัฐสภาไทยค่ะปฏิบัติหน้าที่ยังไม่ได้สั่งการใครยังไม่ได้ค่ะอย่างนั้นเหรอ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยแม้ไปสั่งการก็ยังไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้ไปแถลงการต่อรัฐสภาไทย คนที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่ทันทีวันนี้คืออัยการศึกแม่ทัพภาคที่หนึ่งแม่ทัพภาคที่สองไม่ว่าใครจะมาใครจะไปก็ตามแต่รวมทั้งกองบัญชาการกองทัพบกผู้บัญชาการทหารบกเป็นคนถืออัยการศึกอยู่ นั่งทำอะไรล่ะหมายมันต้องลุยสิเออเราสามารถปฏิบัติการได้ทันทีมันไม่ใช่แค่เพิ่งจะ เราจะลื้อได้ไหมมันต้องลื้อตั้งแต่มันสร้างแล้วย้อนไปกี่ปีสี่สิบปีที่แล้วถ้าเกิดเราจะย้อนไปแล้วจะด่าใครก็ตามแต่ในเมื่อเราไม่ย้อนไปด่าแล้วหรือว่าย้อนไปก็ใช่เบี้ยแล้วเนี่ยเราก็ต้องวันนี้เรารู้แล้วเนี่ยเราจะทำยังไงอ่ะปล่อยให้มันเป็นอนุสาวรีย์ให้นั่งมองอย่างเงี้ยเหรอมันไม่ใช่นี่เพราะฉะนั้นวันนี้อธิปไตยไทยต้องเอามาก่อนความมั่นคงชาติต้องมาก่อนสิ่งอื่นใดจะมาเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจจะมาเรื่องเกี่ยวกับการค้าชายแดนชายแดนอะไรต่างๆมันเป็นอีกเรื่องนึง เราไม่มีการค้าตรงจุดนี้เราก็มีการค้าตรงจุดอื่นเรามีทูตพาณิชย์ตั้งหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะสร้างความมั่นใจมั่นคงให้กับประเทศชาติเราไม่มีแผ่นดินเนี่ยเราจะไปค้าขายอยู่ที่ไหนเราไม่มีแผ่นดินเนี่ยเราเนี่ยจะไปส่งเสริมการค้าชายแดนที่ไหน เราต้องมีแผ่นดินก่อนเพราะฉะนั้นวิธีคิดของสสบางคนก็ตามวิธีคิดของนักการเมืองบางคนก็ตามมันเป็นวิธีคิด ที่ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งผิดรัฐธรรมนูญดังนั้นเนี่ยทหารเนี่ยมีเจ้านายเป็นใคร ทหารมีเจ้านายเป็นกฎหมายรัฐธรรมนูญของไทยยึดมั่นไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และขณะเดียวกันมีหน้าที่รักษาอธิปไตยอธิปไตยคืออะไรคือ แผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นมันเป็นแผนที่ที่เรายึดมั่นว่าอธิปไตยของเราอยู่ตรงจุดนี้ถ้าเกิดคุณไม่ยึดมั่นหนึ่งต่อห้าหมื่นหลักหมุดรัชกาลที่ห้าที่เขาปักไว้อะอุตส่าห์รักษาดินแดนไม่ให้เราอะให้เราได้อยู่สุขสบายอยู่ตรงเนี้ยท่านอุตส่าห์ไปขึงหมุดไว้ให้อะวันนี้เรายังไปไม่ถึงหมุดนั้นเลยมันยังยึดเนี่ย เอาสร้างหมู่บ้านข้อหมุดเราเลยอะแล้วเราเนี่ยก็จะต้องจัดการถ้าเกิดเราไม่จัดการเนี่ยวันนี้ประชาชนในพื้นที่ชายแดนไปถามดิป้าหลวยพี่บัวไหล คุณคุณพี่คุณพี่อะไรต่างๆสามสี่คนเขาบอกเลยว่าถ้าทหารไม่ทำเอาปืนมาเดี๋ยวป้าไปเองเป็นไหมเป็นไงอายไหมล่ะ ขณะเดียวกันอีกหลายคนบอกว่าเขาอยู่ตรงจุดนั้นน่ะเขาก็ล่นจะไม่รู้จะล่นยังไงแล้วเพราะฉะนั้นต้องเอามันจบจบเจ็ดวันแปดวันก็เอาให้มันจบจบไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะจบเมื่อไหร่เขาจะต้องนอนผวาอีกกี่ปีกี่ชาติจนกว่าผู้บัญชาการทหารบกทหารเรือทหารอากาศจะเกษียณไปแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นรอรุ่นหน้าล่ะรอผู้บัญชาการรอบหน้าล่ะ พวกท่านก็ทยอยเกษียณไปทยอยเกษียณไปอ่ะแล้วเสร็จแล้วเกษียณไปแล้วใครรู้จักเข้าเซเว่นยังไม่มีใครมองเลยมั้งก็เป็นทหารแก่ไปเลี้ยงหลานอ่ะแล้วยังไงวันนี้ไม่ว่าจะเกษียณไม่เกษียณท่านต้องยึดหลักในการที่จะต้องรักษาอธิปไตยไทยอยู่ไม่ว่าจะวันไหนต้องเร็วที่สุด
โอเค โอเคค่ะ เหนื่อยไหมคะ
แหมเวลาพูดถึงชาติบ้านเมืองนี่กู inner มานะ inner มันมานะ
พี่หายใจทางไหน
คือไม่ว่ามันจะเป็นรุ่นไหนรุ่นอะไรก็ตามแต่นะคะดิฉันคิดว่ามันต้องจบที่รุ่นนี้มันไม่ควรจะต่อไปอีกรุ่นหนึ่งแล้วก็ต่อไปอีกรุ่นหน้าแล้วต่อไปอีกรุ่นหน้านึกออกไหมตอนพวกเราวัยชราแล้วลูกหลานจะมานั่งด่าว่ามึงทำไมไม่รักษาดินแดนให้เรานึกออกใช่ไหมเราจะไปหวัง gen ไหน Gen Alpha โตมาเหรอ gen หลานฉันอะแล้วจะไปหวัง gen อะไร Gen Z เหรอที่ไม่เคยเข้าใจอะไรเท่าไหร่แล้วจะไปหวัง gen อะไรวันนี้ประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยเรามีทหารเรามีฝ่ายความมั่นคงดูแลอธิปไตยถ้าเขาให้คุณดูแลอธิปไตยคุณก็ต้องดูแลรักษาผืนแผ่นดินส่วนอีกเรื่องเกี่ยวกับการค้าชายดนชายแดนชายด่านชายอะไรต่างๆอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวรัฐบาลนั่งแก้เองวันนี้เนี่ยเราต้องรักษาผืนแผ่นดินนี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายเพราะฉะนั้นเราต้องรักษาผืนแผ่นดินไม่รักษาผืนแผ่นดินไว้ไปนั่งค้าขายชายแดนไปนั่งค้าขายตรงไหนมันต้องมีดินแดนก่อนหรือเปล่ามีแผ่นดินให้อยู่ให้ก่อนหรือเปล่าถ้าไม่มีแผ่นดินจะไปนั่งกินกันตรงไหนจะมานั่งกินข้าวกันตรงไหนมันตรงจุดนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่คิดว่าบางทีเนี่ยเราไปนึกถึงประเทศที่สามประเทศที่สี่ประเทศที่ห้าอเมริกาจีนยุโรปไปนึกถึงประเทศอื่นคำถามก่อนพวกประเทศนั้นมันรักษาดินแดนของมันมันยังรักษาไม่ได้เลย ไปถามสิจีนน่ะโดนลุกล้ำไปกี่ที่ฮ่องกงเนี่ยเป็นของอังกฤษเสร็จแล้วเป็นยังไงกว่าจะได้มาแล้วไต้หวันเป็นไงจีนรักษาได้ไหมไปดูอเมริกาสิขนาดเนี่ยพื้นที่ชายแดนอเมริกาเนี่ยเม็กซิโกมันยังจะสร้างกำแพงขึ้นมาป้องกันการลุกล้ำเลยขณะเดียวกันอะไรอีกนะประเทศมาเลเซียที่มันบอกเป็นคนกลางวันนี้อินโดนีเซียจะลุกมันมันบอกเฮ้ยอย่านะเว้ยมันบอกว่ามึงก็ไปดูมึงก่อนอินโดนีเซียเนี่ยไม่ต้องมาเสือกกับประเทศไทยถูกไหมเออมันก็เสือกกับเราจังเลยทั้งที่มันเองเนี่ยหาคะแนนกับเราแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันจัดการอะไรให้เราไม่ได้หรอกจะมาเป็นคนกลางอะไรประเทศมึงยังรบกับอินโดนีเซียอยู่เลยขณะเดียวกันพื้นที่อื่นถ้าเราจัดการแบบนี้ไม่ได้คำถามชายแดนกับพม่าจะเป็นยังไงต่อไปชายแดนลาวจะเป็นยังไงต่อไปชายแดนทางฝั่งประเทศมาเลเซียจะเป็นยังไงต่อไปมันไม่ตีหัวเราหรอต่อไปมันก็ลุกเอาวัดพระแก้วเราเลยทีนี้ เพราะว่าประเทศไทยเจรจาเขียนหนังสืออีกประมาณ สามหมื่นสี่พัน ฉบับมันก็ลุกมาเรื่อยๆตอนไปเรื่อยมันก็มันหลับตดหลับตดอยู่ที่ไอ้ประเทศไอ้เนี่ยเดี๋ยวก็มันก็มาเนี่ยสัตหงตะหีบมาหมดชลบุรีมันเอาไปหมดจันทบุรีมันลุกมาเลยนู่นเลยเข้ามาถึงสมุทรปราการอะ ยอมไหมล่ะ เจรจาเอา
โอเคครับ เต็มที่มาก
โอเคได้ไหมเอาไปลง TikTok ได้เลย โอเคทุกคนขอบคุณมากเลย แหมอุตส่าห์มาไกลจัง นี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตาย
พี่ติระวังเสื้อนิดนึง เดี๋ยวขออีกรอบนึงเดี๋ยวขออีกรอบนึงเดี๋ยวขออีกรอบนึง
ที่ตรง เออ อะไรล่ะเสื้อ
ระวังเสื้อ
มันระวังไง
โป๊ะโป๊ะ
ไม่โป๊หรอกเพราะว่ามี เอาไปอะไรนะ
ขออีกรอบ
เธอช่วยฉันร้องหน่อยสิเพราะว่าฉันร้องได้ท่อนเดียว เออแต่เธอเธอมาเธอห้าสี่สามสอง อะไรนะนี่
นี่คือแผ่นดินไทย
เออ เราอะยอมไม่ได้หรอกเราจะไปยอมเราจะถอยไปตรงไหนเราถอยไปไม่ได้อีกแล้วเราถอยไปนู่นเลยเนี่ยถอยไปปุ๊บเดี๋ยวมันก็มายึดสมุทรปราการเราถอยไปปุ๊บมาถึงกรุงเทพเลยทีนี้ถอยไปเดี๋ยวก็มาเอาเสาชิงช้าเราไปอ่ะเดี๋ยวมันก็บอกว่าเสาชิงช้าเราเป็นของมันอีกอ่ะเพราะฉะนั้นเราถอยไม่ได้เราต้องจัดการตั้งแต่ตรงนี้ขึงพืชขึงพืชไอ้ที่ทหารบอกว่าซ่อมสร้างอะนะอันนี้ประเภทว่าปิดด่านเสร็จแล้วอะไรสร้างสร้างรั้วเสร็จแล้วอะไรอีกเสร็จแล้วต่อสู้สามอันนี้ทำไม่ได้เหอะทำไม่ได้เถอะต่อยต้องทำไม่ได้ถ้ามันทำไม่ได้นะโอ้โหฉันบอกได้เลยนี่คือแผ่นดินไทยแผ่นดินเรานี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายที่ตรงนี้
จงอย่ายืน
ให้ลูกหลาน
เย่
เออ
โอเค
เออโอเคได้ท่อนเดียวแค่นี้แหละ
ขอบคุณค่ะ
เออเราต้องไปร้องเพลงนี้ให้ได้นะมันยาวมากเลย
พี่ติ่งเหมือนกับว่ารัฐบาลชุดที่แล้วอะอยากฝากอะไรถึงเขาหน่อยไหมแบบเพราะคลิปเสียงเป็นเหตุ
แล้ว
อ่ะจริงๆเพราะคลิปเสียงเป็นเหตุเลยนะ
ใช่ คือไม่ได้อยากฝากอะไรถึงคุณหนูบ้านรวยนะคะแต่อยากฝากคุณหนูบ้านรวยว่าวันนี้เนี่ยนะคะนั่งอยู่สบายๆล้างจานชงนมให้ลูกล้างจานจานอย่าแตกนะเดี๋ยวตกจานแตกตกเดี๋ยวผัวด่าอีกคืออ่าไปล้างจานชงนมให้ลูกเสร็จแล้วก็นอนหลับฝันดีอ่านะคะแล้วก็เอามือก่ายหน้าผากผัวเอาเอามือก่ายหน้าผากผัวไว้เออมันจะได้มั่นใจทำได้แค่นั้นคือทำตรงนั้นทำไมล่ะก็นี่ไงความที่ความรู้ความสามารถสั้นๆก้อมๆแบบนี้ไงมันก็เลยทำให้รัฐธิปไตยของเรามีปัญหาเนี่ยไงเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยฉันบอกเลยว่าฉันถึงบอกว่าการที่เราจะดูแลอะไรที่มันใหญ่ๆเนี่ยเราต้องดูศักยภาพตัวเองด้วยไม่ใช่ว่าจับพลัดจับผลูนะแล้วก็อำนาจตกใส่หัวแม่เท้าแล้วก็เดินมาเลยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่โอเคนะเอาแค่นั้นแหละนี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตาย
ที่ตรงนี้จงอย่ายืดเพื่อ
ให้ลูกหลาน
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่ติ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะโชคดี ถ่ายรูปหน่อย
ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
เป็นกองเชียร์
มา พี่หมวยแต่งตัว พี่หมวยแต่งตัว
พี่หมวย
หมวยมาแล้วครับทุกคน
พี่บวยพี่ติ่งยังไม่กลับเลย
ยังพี่หมวยจะกลับบ้านแล้วฉันยังไม่ไปไปไหนเลย
ยังไม่กลับ
นี่คือพี่หมวย
สร้อยหลุดแล้วค่ะ สร้อยหลุดแล้วค่ะสร้อยหลุด
อ้าวไม่มีใครดูเลย
สร้อยอันนี้มันชอบหลุดเอาออกดีกว่าดรหมวยและดรมอลลี่ เรา
เออ
ค่ะ
เป็นสองด็อกเตอร์
ใช่สองด็อกเตอร์
ค่ะ
ที่รักชาติ
ค่ะ
พี่หมวยรักชาติถึงขั้นที่ไปตัดชุด
ใส่ชุด
มาเปลี่ยนเปลี่ยนชุดเมื่อเช้าพอรู้ว่า
ธงชาติ เปลี่ยนชุด ใช่
ต้องทำเรื่องนี้เปลี่ยนเลย
นี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตาย
แผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปูกู ที่ตรงนี้จงอย่ายืนใจแค่ดี
ให้ลูกหลาน โอเคไปละ
ค่ะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรขอบคุณค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
พี่ติงแบบ
ไหว้กันสามรอบแล้ว
energy เยอะมากเลยอ่ะพี่เออชอบอ่ะ
ชอบเอ็มเอ็มดูพี่ติ่งทุกคืน อยู่ๆก็ลุกขึ้นมาเต้นเอ็มก็ส่งให้พี่แตนนะ
เออ
อยู่ที่บ้านไม่ค่อยได้พูดหรอกจริงๆ
เออ
ค่ะ
เออ
ค่ะ โอเคโอเคค่ะ
พี่ติ่งช่างแต่งหน้าในห้องแต่งหน้าเขาใช้ลิปสติกของพี่ติ่งนะจริง
เลิศช่วยฉันไม่ได้เจอเขาเนาะ
เมื่อเมื่อกี้อยากพาพี่ติ่งเข้าไปไม่นึกว่าเขาอยู่
โอ้ยเสียดายจังเลย
เขาอะอยู่ใน
เออ
พอเนี้ยพอเข้าไปเนี่ยเขาบอกเนี่ยลิปสติกของพี่ติ่งเขาซื้อ
เดี๋ยวฉันฝากหมวยไปให้เดี๋ยวเดี๋ยวฉันฝากมาเดี๋ยวฉันฝากมาให้อีกเออเดี๋ยวเขาออกสดไปแล้วเมื่อกี้อ่ะนะแต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูเมื่อกี้เธอก็ไปดูในเอ่อลิงก์อ่ะในลิงก์โหนกระแสโหนกระแสไปดูในใน
บ้านแดงบ้านแดง
ในบ้านแดงโหนกระแสแล้วก็บ้านฟ้าโหนกระแสเธอไปดู
นี่คือแผ่นดินไทย
เดี๋ยวนะ
อ่ะปิดกล้องก่อนนะคะติดตามได้นะคะโหนกระแสนะคะ YouTube ค่ะ
ฮัลโหลพี่หมิงถึงถึงห้องแต่งหน้าแล้วใช่ไหมคะ